เมื่อแผ่นดินกรุงธนบุรีถึงคราวล่มสลาย ประเทศที่เคยรุ่งเรืองกลับตกอยู่ในความวุ่นวาย แต่ในห้วงเวลาแห่งความมืดมิดนั้นเอง แสงแห่งความหวังก็ได้สอดส่องขึ้นอีกครั้ง นี่คือเรื่องราวของยุคสร้างแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่นำโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์จักรี
พระองค์ทรงใช้พระปรีชาสามารถในการสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม อันเป็นศูนย์กลางของประเทศ
ทรงสังคายนา พระไตรปิฎกครั้งใหญ่เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้บริสุทธิ์ และวางรากฐานการปกครองให้มั่นคง ด้วยการประกาศใช้กฎหมายตราสามดวง ซึ่งเป็นหลักในการบริหารประเทศมาจนถึงทุกวันนี้
ชีวิตผู้คนในยุคนี้เต็มไปด้วยการรื้อฟื้นประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม และหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจคือ เครื่องแต่งกายที่แสดงถึงฐานะและรสนิยมของผู้คนในสมัยนั้น ผู้หญิงนิยมห่มสไบเฉียงและนุ่งโจงกระเบนที่มีลวดลายและสีสันแตกต่างกันไปตามฐานะ ส่วนผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบนและสวมเสื้อแขนกระบอก แสดงถึงความเรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์ในแบบฉบับชาวสยามยุคต้นรัตนโกสินทร์
กี่เรื่องราวร้อยพันฉันยังจดจำทุกเรื่องของเธอ รอคอยวันพบเจอไม่เคยมีใครมาเพิ่มเติม สี่ห้องของหัวใจนั้นเป็นของเธอตั้งแต่แรกเริ่มชั่วกาลและนานยังคงเหมือนเดิม ไม่เคยจางหาย
สรุปแล้วอาณาจักรรัตนโกสินทร์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างเมืองใหม่ แต่คือการฟื้นฟูทุกด้านทั้งการปกครอง ศาสนา วัฒนธรรม และสังคมให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง นี่คือรากฐานอันมั่นคงที่ส่งต่อมาถึงเราทุกคนในปัจจุบัน
ใจสลายนานแค่ไหนยังคงคอย กี่เรื่องราวร้อยพันฉันยังจดจำทุกเรื่องของเธอ รอคอยวันพบเจอไม่เคยมีใครมาเพิ่มเติม สี่ห้อง